ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะครับ มาชมองุ่นที่กำลังนะครับ ดกนะครับ
กำลังเริ่มแต้มสีอะค่ะ
ครับผมโอ้เขาเรียกว้าวเลยนะสวัสดีครับพี่ปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ เจ้าของไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้
อ่าตอนนี้มาชมองุ่นหน้าไร่แล้วจ้ะกำลังเปลี่ยนสีเลยค่ะ เข้ามาถ่ายรูปได้เนาะโซฟี่ได้จ้ะ
ว้าวเลยเนาะ
ใช่ แล้วเราไม่ได้เก็บเงินค่าเข้านะถ้าเข้ามาแล้วก็มาอุดหนุนสินค้าข้างหน้าไร่เราได้เลยเนาะ
ครับผม อ่าครับผม อันนี้มีพันธุ์อะไรบ้างพี่
ถ่ายรูปได้ค่ะ อันนี้มี Black Opal Cullinan แล้วก็ Double Black ค่ะ
อ๋อ รวมกันเลยสามสายพันธุ์
สามสายพันธุ์จ้ะ
ครับผม เอานี่ใกล้จะสุกแล้วใช่ไหมนี่
ใช่แล้วเริ่มเริ่มจะหวานแล้วจ้ะคารินันเริ่มจะหวานแล้วจ้ะถ้าสีแดงเข้มก็เริ่มหวานแล้วเนี่ย
อ๋อ อ่าคารินันรูปทรงเขาจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวอธิบายหน่อย
อ่า อันนี้จะเป็นออกทรงรีนิดนึงเนาะสีแดงถ้าแดงเข้มนี่คือสุก
อ่า
สุกหวานแล้ว
อืม ครับผมลูกเขาจะใหญ่หน่อยเนี่ยเนาะเป็นเรียว
อันนี้มันเราผ่านมันคือการผ่านแล้งมาเนาะตอนผ่านในช่วงเมษามา ความจริงมันก็จะได้ใหญ่กว่านี้อยู่
ครับ
แต่ลักษณะลูกก็จะเป็นลูกทรงรี
อ๋อ
สีแดง
มีเมล็ดไหมครับ
มีเมล็ดจ้ะ
มีเมล็ด
มันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะ แล้วมันก็กรอบ
อืมรสชาติจะหวาน
หวาน
โอ้
มีกลิ่น กินแล้วเราจะรู้สึกว่ามีกลิ่น
ครับผม แล้วไอ้ตัวที่เป็นอันนี้เรียกองุ่นไข่ปลาใช่ไหมที่เขาเรียกกัน
อ๋อเนี่ยเหรอแบลปอ
Black Opal
ใช่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าดกเกินมันก็คงจะไม่แบล็กก็แหละ มันคงจะเป็นสีแดงๆแหละ
โอ้อันนี้
แดงก็หวานได้เนาะ
ดูดูข้างหน้านะครับ
อืม
ต้นอ่าชุดนี้อะไรกี่ปีแล้วครับต้น
ดกดกเป็นราวนะเธอ ดกเป็นราวอ่ะ อันนี้สองปีกว่า
ชุด สองปีกว่าได้กี่ชุดแล้วครับนี่
อันนี้มีที่สี่แล้ว
มีที่สี่โอ้ก็ปีปีหนึ่งนี่คือทำได้สองสองครั้ง
สองไฟสามไฟก็ได
สามไฟ้ ก็ได้
ใช่
อ่ามีคนก็ถามมาว่าเทคนิคที่ทำให้องุ่นมันออกสามไฟเนี่ยทำยังไงพี่
การสะสมอาหาร การให้อาหารต่อเนื่อง
ครับ
อืมไม่ให้อดอะเนาะ ให้เราให้กินเต็มที่ก็ออกเต็มที่เหมือนกัน
อืมก็คือสมมติว่าเราตัดปุ๊บเราก็พุนได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็การสะสมมาแหละ
ครับ
สะสมตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นลูกอยู่เลย เราสะสมตั้งแต่ตอนเป็นลูกเลย อย่างเช่นอาทิตย์ตอนนี้นะ
อ๋อ
เราก็ใส่สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดเพื่อการปิดเลย
ครับ
ปิดให้กิ่งเข้าสี
ครับ
อาจจะเดี๋ยวเราตัดลูกเสร็จเราก็จะอัดออยปุ๋ยเกล็ดตัวตัวกลางสูงกับสาหร่าย
ครับผม ตอนที่ขณะเขามีลูก
ถามว่าใส่ตอนมีลูกได้ไหม ถ้าเราฉีกเราพยายามให้โดนใบเขาอะ
ครับ
เราให้โดนใบเขาอะฉีกโชยๆอะ
โอ้อย่าให้เขาโดนลูกอยู่ระหว่างที่เขามีลูกก็ทำได้
ใช่ ก็ทำได้ อย่าให้มันเลอะละกัน ปุ๋ยเกล็ดใช้อ่อนๆแต่ว่าทางดินอะใช้สิบสาม
อ๋อ ครับ อืม
สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
ครับโอ้แสดงว่านี่ทำได้ใช่ไหมครับอ่าสามครั้ง
ใช่ ทำได้ทำได้
เพราะว่ามีคนก็ถามว่าองุ่นมันมีเอ่อออกลูกก็คือสามเดือนออกครั้งก็คือหนึ่งปีมันก็จะมีแค่
สี่เดือนสุกได้ขายเนาะองุ่นอ่ะ
อ่า
มันจะเป็นพันสี่เดือน
ครับ
ใช่ร้อยยี่สิบวันปุ๊บหวานได้ขายขายปุ๊บเราก็เตรียมสะสมแต่งต่อ
อืมแต่ต่อได้เลยโดยไม่ต้องรออะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่รอก็ได้
โอ้เออนี่มีเทคนิค
ออกได้เหมือนกัน
ครับผมว้าวเนี่ยสำหรับใครที่บอกว่าเออองุ่นทำยังไงให้ออกสามครั้งได้นี่ครับนี่เขาทำให้ดูแล้วครับนี่
ดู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  สะสมสะสม
นี่ครับ เจ้าของใหญ่นะครับ มืออาชีพมือโปรนะครับทำองุ่น
<laughs> เออ
อ่าใครที่สนใจบอกว่าใครที่ข้องใจว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกสามครั้งเนี่ยต้องถามคนนี้เลยครับ ซึ่งเป็น
ปีละสามครั้ง
ปีละสามครั้งนะครับ ขายสามรอบ
สามรอบสำหรับสำหรับพันเบาเนี่ยทำได้สบายๆเลยพวกเนี้ยเดี๋ยวก็สุกเดี๋ยวก็หวานเดี๋ยวก็ได้ขายละขายเสร็จปุ๊บเราก็จะสะสมต่อเลย
อ่า ครับผม
ไม่ได้ทิ้งต้นนานนะไม่ได้ทิ้งนานเลยเดี๋ยวก็ลุยต่อแล้วแต่งต่อ
อืม โอ้เก็บชุดนี้เสร็จแต่งเลย เก็บชุดนี้เสร็จแต่งเลย โอ้
บ่าวพงเห็นไหมเขานั้นที่มารอบที่แล้วแล้วมันเราเพิ่งแต่งไปแล้วก็ถามว่าองุ่นตายไหมนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยดูเถอะ
ครับ ครับ อ๋อ อันนี้คือวันนั้นคือเก็บเสร็จปุ๊บแต่งเลย
ฟรึบเลย ใช่
ก็ได้ลักษณะแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
อันนี้เก็บ อันนี้เก็บเอ่อเดือนไหนเก็บพี่
เนี่ยเหรอ
ครับ
มิถุนาช่วงช่วงนี้แหละจะสิ้นสิ้นนี่แหละ
มิถุนา
มิถุนาตอนนี้เราต้นเดือนใช่ไหมเราต้องการความหวานอย่างน้อยๆก็เกือบอีกสักสามอาทิตย์อ่ะสามอาทิตย์จะอาจจะเริ่มหวาน
ครับ ครับ
แต่สิ้นเดือนคิดว่าจะหวานเจี๊ยบอะนะ
อ่าเก็บ เก็บเสร็จนี่ตัดต่อเลย
ได้
โอ้ นี่ครับ ก็มีหลาย ๆ คนอยากนะครับ ก็คือว่าการทำองุ่นยังไงสามครั้งนะครับ นี่เลยนะครับอ่าใครที่
ดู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 แล้ว
สนใจเนาะ
ผสมสายพันธุ์กันเนี่ย
อ่า เฮ้ย แล้วก็มีคนถามว่าองุ่นปลูกรวมๆกันได้ไหมพี่
มาดู รวมรวมกันได้สิ
อ่า
นี่นี่อันนี้ภาคเหนือนิยมบิวตี้
อันนี้บิวตี้ใช่ไหมครับ
ดูบิวตี้ตายบิวตี้มันมันแน่นจังอะบิวตี้อะ
บิวตี้กับ
ดูบิวตี้สิลูกจะเป็นลักษณะเนี้ย
อ๋อเออบิวตี้ทรงเป็นนี้เหรอโอ้แน่นเอียดเลยเนาะ
บิวตี้
อันนี้สุกยังพี่
อืม เปรี้ยวปี๊ดอยู่ยังไม่หวานนะจ๊ะเพิ่งจะเข้าสีดำเนี่ยเขาจะดำอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ อ่า อันนี้บิวตี้
ใช่เหมาะสำหรับภาคเหนือเนาะ
อันนี้อะไรครับนี่
Double Black ค่ะ
อันนี้ Double Black อีก
ดูทรงดูทรงดูทรง
โอ้ทรงก็สวยเนาะ
อืม
อ่า เฮ้ยเลยแต่ว่าทำไมพี่มี Double Black มีคนก็ถามว่าเฮ้ย Double Black ทำไมมันถึงมีในสวนของพี่ <laughs> มีคนสงสัยมาอีกนะ
<laughs> มันพี่น้องก็ปักดำอ่ะ
อืม
ปักมันอะไรอ่ะปักอ่ะเหมือนเด้งไหม
ครับ อ่า
อ่า
โอ้
<laughs> เหมือนสองเด้งไหม
นี่แหละก็คือ ก็คือมีคนถามเนาะ
ดำแล้วดำอีก
อืม Double Black สายพันธุ์
เฮ้ยแต่มันอร่อยนะเฮ้ยแต่มันอร่อยเว้ย
สายพันธุ์อะไรกับสายพันธุ์อะไรมารวมกันเนาะ
มันกลายมันกลายก็คือปลูกปักดำมาแหละแต่ว่ามันผสมกับองุ่นหลายๆสายพันธุ์แล้วนี่เกสรอาจจะผสมกันมั่งอะไรมั่งนะ
อ่า
เออเราก็เลยมาเรียกว่า Double Black แล้วว่ามันอร่อยกว่าปักดำทั่วไป
อ๋อมัน มันเกิดมาเป็นทรงนี้ พี่ก็เลยตั้งชื่อเป็น Double Black เลย
ใช่
อ๋อ เป็นองุ่นที่กลายพันธุ์ใช่ไหม
มันกลายพันธุ์ไหมเราก็ไม่รู้แต่ว่าเขาชิมเขาอร่อยเพราะปักดำอ่ะเราว่างั้นนะเขาว่างั้นนะ
อ๋อ ซึ่งมีแค่ไร่พี่ไร่เดียว
เพราะเรามั่วไงเพราะเรามั่ว <laughs> เราปลูกเนี่ยเราเชื่อไหมเราปลูกเคียวโฮ
<laughs>
แล้วเราปลูกคารินัน
อืม
แล้วเราก็ปลูกเอ่อไอ้แบ็คโอปอที่เราปลูกผสมกันนะปลูกไว้มะละกานี่ผสมกันมั่วตัวไปเลย
ครับ อืม ครับ อ่า
เออแล้วทีนี้พอองุ่นอ่ะตูดมันจะบุบๆนิดนึงเออตูดมาลักษณะจะบุบๆนะรอบนี้ไม่ค่อยบุบเท่าไหร่
อืม
เออมันจะบุบๆนิดนึงแล้วมันก็จะหวานอร่อยแล้วก็ให้ญาติกันอ่ะกินเออเฮ้ยมันอร่อยว่ะเฮ้ยเขาว่างี้แล้วเราก็เลยบอกว่าเออสงสัยจะต้องเป็น
ครับ อืม Double Black เนาะ
Double Black แล้ว
อ่า
ถ้าเราบอกป๊อกดำมันจะธรรมดาเกินไป
<laughs> อืม
เราก็เลยบอก Double Black
โอเคครับเดี๋ยวลูกค้ามาเยอะ <laughs> นะครับลูกค้ากำลังเข้ามาเยอะแยะนะครับโอ้
เข้ามาชมสวนเลยนะคะ เราเปิดเข้าเปิดทุกวันนะคะ
อ่า
เข้าฟรีเลย
เข้าฟรีไม่มี
เข้าฟรีมีเปลพักผ่อนได้เนาะมีแค่นอนได้ค่ะ
อ่า ไม่มีวันหยุดราชการมาเลย
แวะ มาเลยมาเลยติดถนน
อาหารอร่อยครับมี
ใช่ เส้นสามศูนย์สี่เนาะติดถนนเลย แวะเข้ามาเลยค่ะ ห้องน้ำเรามีเนาะมีร้านอาหารด้วยนะจ๊ะ
ครับผมอ่าเมนูอาหารมีอะไรบ้างพี่หน้า
ดูดู อ๋อ ตอนนี้เหรอ ผัดเผ็ดหมูป่า
เอาเป็นหมูป่าเนาะ
พงพงมาดูมาดูมาดูความความดกของมันสิเนี่ย
อืม
ความดกของมันไปเชื่อไหมนี่ไงเห็นไหม
ครับ
หนึ่งสอง
สาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดช่อน้อย
โอ้โหเนาะดกมากเลยดูดูเพียงนี่ดูดูพวงนี่พี่โอ้โหเนี่ยอย่างนี้เลยเหรอทำยังไงเนี่ยโอ้โหแบบอลังการ
เขาเรียกว่าดกเออถ้าเราว่าดกเป็นราวอย่าดราม่าเรานะเอออย่าดราม่านะเออมันเป็นราวจริงๆ
เออ <laughs> ดกเป็นลาว เออ ดกเป็นเขมรไปเลยเอา <laughs> นี่ครับโอ้โหดกจริงๆนะครับผมใครที่นะครับอยากได้องุ่นไว้ที่บ้าน
<laughs> เออ เราก็ปลูกเป็นแฟนซีได้นะสีดำสีแดงสีแบบเราชอบสีอะไรเราก็ปลูกใส่กันไปเลยเราไม่ต้องมีเออไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรมากมายเนาะ
ครับ เออ
ไม่ต้องไปซีเรียสกับการปลูกเนาะ
ครับผม
ปลูกรวมๆกันเลยจ้ะ
ใครที่อยากได้องุ่นนะครับในรูปทรงแบบนี้นะครับแบบดกแบบนี้นะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับอ่าผ่านช่องทางบ่าวพงเพื่อนเกษตรได้เลยครับ
โอเค
บอกว้าวมาสักคนละสามว้าวหน่อย
<laughs>
<laughs> ผู้ใครก็อยากได้แบบนี้โอเคครับพี่ปุ้ยยังไงก็ช่องทางการติดต่ออีกทีนึงครับติดต่อทางไหนได้ครับ
อ๋อ สมมติว่าเป็นเบอร์โทรเนาะแจกเบอร์โทรเนาะศูนย์แปดห้าหกสามเก้าสี่เก้าสามสี่จ้ะ
ครับห้ามโทรมาจีบ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ตรงนี้คิวเต็ม
<laughs> คิวคิวเต็มโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
มาดูจ้า ขอบคุณค่ะ